สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อการเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้การจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ด้านคุณภาพอากาศและการประยุกต์ใช้นะคะในลำดับแรกนะคะดิฉันในนามของคณะผู้วิจัยนะคะ ในโครงการตัวนี้ขอกล่าว รายงานต่อท่านประธานในพิธีนะคะ ตามที่มหาวิทยาลัยศิลปากรได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยเรื่องโครงการออกแบบและการสร้างมาตรฐานข้อมูลรัฐ พร้อมการประยุกต์ใช้ข้อมูลขนาดใหญ่กรณีศึกษามลพิษทางอากาศด้านฝุ่นละอองจากสำนักงานวิจัยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติในการส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรม เพื่อนำผลการวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในการแก้ปัญหาที่สำคัญของประเทศหรือนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะผู้วิจัยเห็นว่าการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data นะคะสามารถช่วยยกระดับการใช้ประโยชน์จากข้อมูลจำนวนมหาศาลที่มีความซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถนำไปใช้ในการออกแบบนโยบายการดำเนินนโยบายและการวัดผลของนโยบายเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองในภาพรวมของประเทศได้ และเพื่อให้เกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้อันเป็นประโยชน์รวมถึงความเข้าใจเกี่ยวกับการเข้าถึงข้อมูลขนาดใหญ่ด้านคุณภาพอากาศและการใช้ประโยชน์จากข้อมูลดังกล่าวทางคณะผู้วิจัยจึงได้จัดให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องแนวทางการพัฒนาข้อมูลขนาดใหญ่ด้านคุณภาพอากาศและการประยุกต์ใช้เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ที่สนใจการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ต่อไป การสัมมนาในวันนี้ทางเราได้รับเกียรติจากผู้จากบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านคุณภาพอากาศประกอบด้วยผู้บริหารนักวิชาการนักปฏิบัติการด้านคุณภาพอากาศจากหน่วยงานสังกัดกรมควบคุมมลพิษสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐมและนักวิจัยอาจารย์นักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆรวมถึงบริษัทเอกชนและผู้ที่ ให้ความสนใจในโครงการนี้ที่ข้าพเจ้าไม่ได้ กล่าวนามในที่นี้นะคะที่ได้ให้ความสนใจในการเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการทั้งที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้รวมถึงการเข้าร่วมในรูปแบบออนไลน์เป็นจำนวนมาก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดอกเตอร์นันทนิตวานิชาชีวะรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยมหาวิทยาลัยศิลปากรได้กรุณาให้เกียรติเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้การจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ด้านคุณภาพอากาศและการประยุกต์ใช้ด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอขอบคุณ พิธีกรนะคะแล้วก็ เรียนท่าน วิทยากรนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมฟังสัมมนาในวันนี้ทุกๆท่านค่ะค่ะในนามของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะแล้วก็สำนักงานบริหารงานวิจัยเนี่ยเราก็ ยินดีที่จะ ช่วยกันขับเคลื่อนงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยนะคะโดยเฉพาะงานวิจัยที่มีประโยชน์อย่างนี้นะคะคืองานวิจัยที่สามารถเอาองค์ความรู้ที่เป็น รากฐานของคณะวิทยาศาสตร์นะคะมาช่วยทำให้ประชาชนทั่วไปและแหล่งงานทั่วไปนะคะหน่วยงานทั่วไปสามารถใช้ประโยชน์ได้โดยเฉพาะในครั้งนี้นะคะเป็นเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะเราจะเห็นว่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีการเก็บข้อมูลอยู่หลากหลายหน่วยงานนะคะแต่ว่ายังไม่มีศูนย์รวมที่จะรวมข้อมูลต่างๆจากหลายๆซอสเข้ามาร่วมกันนะคะแล้วก็ สามารถเผยแพร่ในเชิง Public ทุกคนสามารถมาดึงข้อมูลตรงนี้ใช้ได้นะคะก็จะเป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่นะคะซึ่งต้องขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ที่เล็งเห็นประโยชน์ของโครงการวิจัยนี้แล้วก็ให้โอกาสนักวิจัยของมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยทำข้อมูลนี้นะคะดึงข้อมูลนี้มาเก็บไว้ในแหล่ง Database ขนาดใหญ่นะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะค่ะดิฉันนะคะในนามของประธานแล้วก็รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยของมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรท่านพิธีกรท่าน นักศึกษานักวิจัยทุกๆท่านแล้วก็ผู้ร่วมสัมมนาทุกๆท่านนะคะที่ให้สนใจในการเข้าฟังสัมมนาในครั้งนี้ค่ะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้ใช้ประโยชน์จากงานผลงานวิจัยในครั้งนี้นะคะแล้วก็ยิ่งมีคนใช้ประโยชน์ได้เยอะเท่าไหร่ก็จะทำให้งานวิจัยมีคุณค่างานวิจัยไม่ควรที่จะเก็บเอาไว้ในกล่องนะคะควรที่จะเอาออกไปเผยแพร่ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็ขออนุญาตเปิดงานในครั้งนี้ณบัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์นันทนิตมากนะคะที่ให้เกียรติในการเปิดงานในวันนี้นะคะก่อนอื่นก่อนที่จะไปในส่วนของการอบรมในวันนี้นะคะก็ ขอเชิญทุกท่านนะคะในส่วนที่เป็นออนไลน์รบกวนเปิดกล้องนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะให้เห็นว่าครั้งหนึ่งเราเคยในมาได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะในโครงการวิจัย นะคะอันมีประโยชน์อันนี้สำหรับท่านที่อยู่ในห้องประชุมตรงนี้เดี๋ยวรบกวนรวมตัวกันที่หน้าเวทีนะคะ ลำดับถัดไปนะคะ ก็ทางทีมวิจัยนะคะ ก็ ขอ เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุนีพงษ์พินิจพินโยนะคะ ในฐานะหัวหน้าโครงการวิจัยนะคะ มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ